สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และเพื่อนๆผู้นิยมพระเครื่องและสิ่งลี้ลับนะครับวันนี้ผมลุงต้อยปลากัดนะครับก็มีเรื่องอาที่คิดว่าสนุกน่าจะดีนะครับมามาฝากเพื่อนๆนะครับเป็นเรื่องของปีศาจหรือผีชนิดหนึ่งนะครับซึ่ง คุณ เด่นนะครับคุณเด่นนะครับซึ่งอยู่บ้านอยู่ก็ใกล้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 หมู่บ้านเดียวกับผมแหละครับก็มาเล่าเรื่องนี้ให้ผมฟังนะครับคุณเด่นก็บอกว่า เป็นเรื่องที่เกิดกับแกตอนสมัยที่แกยังอยู่อาศัยอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะครับที่ในสวนนะครับซึ่งเป็นเครือญาติกันนะครับซึ่งก็ เป็นสวนมะม่วงนะครับส่วนใหญ่นะครับแล้วก็มี ผลไม้อื่นๆต้นอย่างอื่นๆเนี่ย นะครับพืชพันธุ์อื่นๆนี่แซมนะครับอย่างพวกผักสวนครัวอะไรนะครับซึ่งตอนนั้นก็อยู่ที่ย่านนะ ย่านปทุมธานีนะครับซึ่งคุณเด่นนะครับก็เล่าว่า ตอนนั้นน่ะ ผมยังอายุประมาณ สิบสาม สิบสี่ ปีแต่ก็จำอะไรได้ดีก็ตอนนั้นผมยังอยู่กับพ่อแม่นะครับแล้วผมก็เรียนหนังสือพ่อแม่ก็เป็นคนสวนนะครับที่ในในในครอบครัววงวงตระกูลของผมเนี่ยทำสวนกันมาหมดเลยนะครับก็ ปู่ย่าตายายก็แบ่งที่แบ่งทางให้นะครับซึ่งเป็นสวนเดียวกันนะครับคือ ประมาณ สามสิบกว่าไร่นะครับก็ก็แบ่งให้ น้องชายพ่อนะครับน้องสาวพ่อบ้างอะไรอย่างนี้นะครับก็แบ่งกันคนละนะครับ สิบไร่สิบห้าไร่อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งสวนก็ติดกันนะครับเดินหากันได้เดินตามร่องสวนแล้วก็ไปหากันได้นะครับผมก็ไปบ้านนู้นบ้านนี้จนชินกันหมดนะครับ ภายในสวนน่ะก็คึ้มนะครับผมชอบไปนั่งเล่นตกปลาบ้างอะไรบ้างนะครับตามร่องสวนนี้จะเลี้ยงปลานะครับปลานิลซะเป็นส่วนใหญ่นะครับปลาช่อนพวกปลาหมอนี่เราไม่ต้องไปไปไปเลี้ยงนะครับมันมาเองของมันแหละครับ ซึ่ง ผมคุณพ่อของผมชื่อพ่อใหญ่นะครับแล้วก็แม่ของผมชื่อปิ่นนะฮะส่วน เลยเข้าไป ทางทิศ ตะวันตกออกไปตรงไปตรงนู้นนะครับ จะเป็นบ้านของลุงตาลนะครับซึ่งเป็น พี่ชายของพ่อนะครับแล้วก็ยายใหม่นะครับ ซึ่งเป็นเมียของลุงตาลนะครับแล้วก็ถ้าไปทาง ทิศใต้นะครับเดินตามคันสวนไปทางทิศใต้ก็จะเป็นบ้านของอาป้อมนะครับแล้วก็บ้านของน้าน้อยเมียของอาป้อมนะครับ ซึ่ง เวลาผมไปโรงเรียนนี่ก็ กลับมาก็อย่างว่าแหละครับก็เด็กชาวสวนนะครับก็ช่วยพ่อแม่อะไรเสร็จแล้วก็ พายเรือเล่นในร่องสวนบ้างตกปลาบ้างนะครับ คราวนี้วันนั้นน่ะผมจำได้นะครับว่า ช่วงนั้นน่ะ ยายไมแก ยายไมแกไม่ค่อยสบายนะครับแล้วก็คล้ายๆเป็นโรคเป็นอะไรนะฮะเขาเรียกว่าอัมพาตคล้ายๆอัมพาตนะครับเขาเรียกว่าผู้ป่วยติดเตียงอะไรประมาณนี้นะครับ แกก็นอนอยู่แต่ในบ้าน นะครับวันนั้นนะวันประมาณสัก สามสี่สาม สามสี่โมงเย็นแล้วผมกลับมาแล้วผมก็นั่งตกปลาอยู่นะครับซึ่ง ผมก็เห็น ลุง ลุงตาลนะครับแกถือปิ่นโตนะครับซึ่งไปซื้อแกงนะครับแกแกต้องถือปิ่นโตเงี้ยไปซื้อแกงทุกวันตอนเย็นๆนะครับ ข้างนอกนะฮะถ้าเกิดแต่บ้านแกไม่ได้ทำอะไรนะครับแกก็จะไปซื้อแกงบ้างเล็กบางส่วนก็มาจะมาเอาที่ แม่ผมนะครับแม่ปิ่นผมนะครับที่ทำกับข้าวก็เราก็ช่วยกันนะครับคือว่ามีอะไรก็แบ่งกันกินนะครับเพราะยายไมยายไมแกก็อย่างอย่างที่บอกนะฮะแกเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับ วันที่เกิดเหตุครั้งแรกเนี่ย ผมหลังจากที่ผมนั่งตกปลาอยู่ผมก็เดินอ่า เดินไปนะครับพอเห็นลุงลุงตาลเนี่ยแกถือปิ่นโตไปทางบ้านผมแล้วนะครับผมยังตะโกนถามลุงตาลลุงตาลไปไหนเออไปบ้านแม่มึงนั่นแหละไปขอแกงแม่มึงหน่อย ผมก็ผมก็ครับครับแล้วแล้วผมก็ถือคันเบ็ดนะครับเดินไปทางบ้านแกนะครับคือบ้านของลุงตาลนะครับ ผมก็ไปนั่งตกปลาอยู่ประมาณตอนนั้นประมาณ ห้าห้าโมงนะครับห้าโมงเย็นเนี่ยนะครับผมก็นึกขึ้นได้ว่าเออเมื่อวันก่อนเนี่ยผมไปปักเบ็ดธงเอาไว้ตรงใน ร่องสวนนั้นตรงแถวบ้านหลังบ้านของลุงตาลนะฮะ ผมก็เลยเดินไปนะครับพอ ไปถึงอะผมก็ไปดูปลาปลาที่ผม ปัก เบ็ดเอาไว้เนี่ยครับปลาช่อนติดนะครับแต่มันจะมันมัน มันเหลือแต่ส่วนหัวนะครับส่วนตัวนี่หายไปหมดเลยครับแต่มัน มันเหมือนมีอะไรมากัดกินไปนะครับผมก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับก็ยังว่าอะไรมากินวะนะครับ แล้วผมก็เดินกลับมาเดินผ่านลอดใต้ถุนบ้าน ลุงตาลนะครับแล้วเดินเดินมานะครับตอนนั้นก็ประมาณหกโมงแล้วนะครับหกโมงครึ่งแล้วมันสลัวสลัวแล้วผมจะรีบกลับบ้านนะครับเดี๋ยวแม่จะบ่นเอานะครับก็พอดี มันมีเสียงแหละก็แก๊กก็แก๊กมาจากที่บ้านของลุงตาลนะครับผมก็เลยซุ่มดูนะครับหมอบอยู่หลังต้นไม้นะครับใต้ต้นมะม่วงนะครับในร่องสวนก็เห็น ใครคนหนึ่งนะครับปีนหน้าต่างนะครับปีนหน้าต่างลงมา จากด้านข้างบ้านนะครับซึ่งห้องนั้นนะผมรู้ว่านะครับว่าเป็นห้องของเป็นห้องของยายใหม่นะครับตอนแรกผมก็ใจหายว่านึกว่าเป็นขโมยนะครับแต่ร่างที่แกปีนลงมาเนี่ย แล้วก็โดดตุ๊บลงมาที่พื้นน่ะเป็นร่างของยายใหม่ครับยายใหม่ที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงล่ะฮะ ตอนนั้นอากาศมันสลัวผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าผมจำได้นะผมเห็นเพราะเห็นแกมาตั้งแต่แกยังไม่ป่วยนะครับ ทำไมจะจำไม่ได้แล้วแกก็เห็นผมเห็นแกเหลียวซ้ายแลขวานะครับแล้วก็วิ่งกึ่งวิ่งกึ่งเดินดึกดึกดึกลุกไปนะครับก้มๆนะครับไปทางหลัง หลังหลังบ้านแกนะครับผมก็เลยเลิกสนใจนะครับแล้วก็นึกในใจเอ๊ะทำไมแกเดินได้แล้วแล้วผมก็เดินกลับมาแล้วก็สวนกับลุงตาลนะครับบอกลุงตาลก็บอกเอาไปไหนมาวะไปดูเบ็ดธง เพราะว่าผมปักเอาไว้หลังบ้านลุงตาลแล้วไปไปดูแล้วมันอะไรกินไปไม่รู้หายเหลือแต่หัวเออ ชะมดละมั้งหรือไม่ก็พวกหมาพวกแมวแหละแกบอกนะแล้วแกก็รีบเดินถือวินโตไปจะไปให้เมียแกนะครับที่บ้านผมก็วิ่งกลับมาบ้านแต่ผมไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังเลยนะครับ จนอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งต่อมานะครับ ตอนนั้นอ่ะเย็นมากแล้วนะครับประมาณผมก็กินหลังผมกินข้าวกับพ่อกับแม่เสร็จพอดีนะครับ อาป้อมนะครับซึ่งเป็น น้องชายคนเล็กนะครับของ ของพ่อนะครับ ก็เดิน มาที่บ้านผมนะครับเดินมา อย่างที่อย่างที่บอกนะครับเดินถึงกันได้นะครับเดินมาก็มาปรึกษาพี่ พี่ใหญ่พี่ใหญ่ผมมาปรึกษาอะไรหน่อยเนี่ยผมก็นั่งฟังอยู่ด้วยแม่ผมก็นั่งอยู่ด้วยอ่าเออมีเรื่องอะไรละวะ อ่า อาป้อมแกก็บอกว่า พี่ใหญ่เนี่ยหมู่นี้ไก่ผมหายไป คืนเว้นคืนเลยนะสองตัวสามตัวแล้วนะเนี่ย บางทีลูกไก่ก็หายไปจนผมต้องเอาไก่นะขึ้นมาไว้บนบ้านแล้วล่ะ เฮ้ยบ้านเรามีขโมยเหรอวะ ไม่เคยได้ยินนะ นะครับแล้วก็ อ่าอา อาป้อมก็บอกว่ายังบอกว่า มันไม่ใช่อย่างนั้นนะพี่ ผมเออแล้วเมื่อวานซืนนะผมเดินไปนะ ผมไปเห็นเจอซากไก่ผมอ่ะไอ้ไก่ ที่ผมเห็นอ่ะมัน มันโดนกินนะพี่เหลือแต่ขาแล้วก็ตรงส่วนหัว ทั้งตัวทั้ง เนื้อทั้งอะไรนะหายหมดเลยนะ พ่อก็ร้องเฮ้ยนะครับพ่อผมก็ร้องเฮ้ยแล้วก็มองหน้าแม่แล้วก็มองหน้านะครับอาป้อมแล้วทั้งสามคนก็มองตากันไปมานะครับ แม่ผมก็บอกว่าแม่ผมก็ขยับเข้ามาใกล้นะครับเหมือนหวาดๆนะครับแล้วก็บอกว่า ผีปอบเหรอ ใช่หรือเปล่า พ่อบอกว่าเฮ้ยพูดเป็นเล่นนะบ้านเราไม่เคยมีนะ แล้วก็นะครับอาป้อมบอกแล้วมันแล้วถ้าไม่แล้วมันงี้มันเป็นตัวอะไรล่ะที่มากินหรือเป็นเสือป่า นะครับตอนนั้นผมก็เลยคันปากนะครับก็นึกถึงเรื่องที่ผมเห็นมานะครับเมื่อสองอาทิตย์ก่อนนะครับสองหรือสามอาทิตย์ก่อนนะผมก็เลยเล่าให้พ่อฟังนะครับเล่าให้พ่อฟังนะครับ บอกว่าอ่า พ่อ เมื่อสามอาทิตย์ก่อนอะผมไปบ้านไปผมตอนกลางคืนกับมืดแล้วละหกโมงน่ะที่ผมกลับมามืดอ่ะผมไปเอาเบ็ดธงแล้วเบ็ดธงผมก็ เหลือปลาเหลือแต่หัว มีแต่ตัวมันหายไปแล้วผมก็ยังเห็นนะครับผมก็เล่าสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยให้พ่อกับนะครับทุกคนฟังนะครับให้แม่แล้วก็อาป้อมฟัง อาป้อมบอก เฮ้ย หรือยังไงเป็นปอบ พ่อก็พูดไม่ออกนะครับพ่อก็บอก เอาไว้ก็ดูกันต่อไป นะ เอางี้แล้วกันเดี๋ยวเราก็ไปไปเรียก ลุงตาลมาแล้วกันอีกกล้าเดินไปไหมล่ะบอกพรุ่งนี้ดีกว่ามั้งรู้อย่างนี้ผมไม่กล้าเดินหรอกอาป้อมบอกนะครับก็เป็นนั้นว่าคืนนั้นก็ เงียบกันไปนะครับพอรุ่งเช้าเนี่ยนะครับ ลุงลุงตาลนะครับก็เดินมากับ อาป้อมแล้วก็อาน้อยคืออาน้อยน้าน้อยนี่แกเป็นเมียของเมียของ ลุงป้อมนะครับ ทั้งหมดซึ่ง ลุงตาลกับ อาป้อมนี่คงคุยกันมาบ้างแล้วนะครับรู้เรื่องกันแล้วเมื่อขึ้นมาบนบนนอกชานผมลุงตาลก็บอกว่ากูก็สงสัยอยู่แล้ว ว่าทำไม มันไม่ค่อยกินอะไรเลยกูเอาแกงเอาอะไรให้มันกินเนี่ยมันก็บ้วนออก แล้วส่วนมากจะนอนหลับตาแต่บางมีอยู่วันนึงอ่ะกูกลับมานะ กูเห็นนะที่ปากมันอ่ะเป็นมันนะ แล้วก็มันมีเศษขากบอ่ะ อยู่ตกอยู่ข้างที่นอนอ่ะมันมาจากไหนอ่ะตอนนั้นกูก็ ไม่รู้จะไปปรึกษาใครเนี่ยก็พอดีเนี่ยไอ้ป้อมมันมาบอกกูเนี่ยกูก็เรามาแล้วจะทำไงกันวะเนี่ย นะครับก็วันนั้นก็ตกลงกันว่าเฮ้ยสายหน่อยครับเราไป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 หาอ่าอาจารย์สุขนะครับอาจารย์สุขนี่แกอยู่บ้านอยู่หลังวัดนะครับแล้วก็แกเป็นอ่า เป็นหมอผีนะครับชื่อดังนะในสมัยนั้นเลยนะครับซึ่งอ่าเราก็ไปหาอาจารย์สุขนะครับตอนนั้นน่ะ ผมก็อยากไปดูด้วยแต่พ่อกับแม่ไม่ไม่อยากให้ไปแต่ผมก็ตามดื้อตามไปนะครับตอนนั้นเราพวกเราทุกคนก็ไปรวมตัวกันอยู่ที่หน้าบ้านของอ่า ไปกันหมดเลยนะครับที่หน้าบ้านของลุงตาลนะครับซึ่งอาจารย์ก็บอกว่ารอกันอยู่ตรงนี้นะไม่ต้องขึ้นไป และอาจารย์ก็ขึ้นก็ขึ้นไปกับลุงป้อมสองคนนะครับซึ่งพอขึ้นไปนี่ก็ได้ยิน ก็ได้ยินเสียง อาจารย์ตะโกตะตะคอกนะครับมึงจะออกไม่ออกมึงมาจากไหนไปทางนั้นเลยไปอย่ามารบกวนอีกนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ได้ยินเสียง ผมได้ยินเสียงนะครับเป็นผู้หญิงแก่ๆนะครับแต่ไม่ใช่เสียงของยายไหมนะครับ แบบว่าตวาดด่าด่าอาจารย์สุขนะครับซึ่งสักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงร้องโหยหวนนะครับแล้วก็เงียบไปนะครับซึ่งสักพักหนึ่งเนี่ย ลุงตาลก็โผล่หน้ามาแล้วกวักมือเรียกพวกเราให้ขึ้นไปกันนะครับผมก็พ่อผมก็ไม่ต้องขึ้นมาหรอกแต่ผมก็ดื้อตามหลังไปนะครับขึ้นไปผมไปโผล่อยู่หน้าประตูห้องนอนของยายไหมนะครับ ภาพที่เห็นนะครับก็คือ ยายไหมอ่ะ ตายแล้วนะครับแต่อาจจะตายมานานแล้วคือว่าศพแกแห้งนะครับเหมือนคนเหมือนผีตายซากนะครับ คือไม่มีเนื้อมีเนื้อมีหนังหุ้มกระดูกครับเหมือนตายมาเป็นเดือนๆแล้วนะครับมีแต่กลิ่นสาบนี่ตลบห้องเลยนะครับ ลุงสุขที่อาจารย์สุขนะก็บอกว่ามันกินมานานแล้วล่ะยายไม้เนี่ยแกตายมานานแล้ว แต่ไอ้ผีปอบเนี่ยมันเข้ามาอยู่ในร่าง มันก็เลยเหมือนคนยังมีเนื้อมีหนังเนี่ยพอมันออกไปแล้วก็เป็นแบบนี้แหละสภาพนี้แหละ ตอนนั้นนะครับลุงลุงตาลแกก็ถอนพวกเราก็น้ำตาแม่เมื่อก็ร้องร้องไห้กันนิดหน่อยนะครับก็เพราะว่าก็สงสาร ยายไม้นะครับที่ตายแล้วจะต้องมาโดนอย่างนี้นะครับซึ่งก็วันนั้นก็เลยเอาศพยายไม้เนี่ยไปที่วัดนะครับแล้วก็ทำพิธีกันนะครับส่วนเรื่องผีไอ้ผีไอ้ปอบเนี่ยก็กลัวกันว่าจะมากวนอีกอาจารย์บอกไม่เป็นไรหรอกอาจารย์ก็แจกสายสิญจน์คนรัดข้อมือกันแล้วก็ทำอ่าคุณทำอะไรต่างๆนะครับแล้วแกก็บอกว่าแกเรียกไอ้ผีปอบตัวนั้นนะมาอยู่ในหม้อแล้วหม้อนี้แล้วเดี๋ยวแกจะไปทำพิธีเผามันนะครับเพื่อจะฆ่ามันให้ตายให้หมดไปนะครับ ซึ่งนี่แหละครับเป็นเรื่องที่ผมได้เห็นมากับตาตัวเองตอนตอนอ่าว่ายังรุ่นๆอยู่นะครับ ครับนี่คือเรื่องของคุณเด่นนะครับซึ่งเล่าให้ฟังซึ่งผมก็เห็นว่ามันน่าสนใจนะครับก็เลยมาเล่าให้ฟังนะครับอ่าเป็นเรื่องของผีปอบยายใหม่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จบลงเป็นเพียงเท่านี้นะครับคราวหน้ามีเรื่องอะไรดีๆสวยๆงามๆผมเล่าให้ฟังใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับผม